ม2/1นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อจากการแยกตัวประกอบพหุนามคราวที่แล้วนะคะ ที่เราใช้กันแบบ ทำเป็น2วงเล็บคูณกันนะคะคุณครูได้เฉลยไปแล้วในข้อที่1ที่2ที่3เนาะแล้วคุณครูจำได้ว่าให้นักเรียนทำข้อ4ถึงข้อ9ใช่ไหมคะเดี๋ยวครูขอเฉลยการบ้านก่อนนะคะ มีหลายๆคนที่ส่งมาแล้ว แล้วก็มีนักเรียนอีกหลายคนที่ยังไม่ส่งก็อยากให้นักเรียนส่งมานะคะ เพื่อเป็นคะแนนเนาะด้วยสถานการณ์การเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยเราก็ต้องหาคะแนนกันหน่อย ข้อนี้ก็จะเป็นแยกเป็น2วงเล็บเหมือนกันนะคะ ตรงเนี้ย 5x กับ 4x ได้กี่ x คะ 9x ใช่ไหมคะ เราก็จะแยกเป็น2วงเล็บ x คูณ x ได้ x กำลัง2อะไรคูณกันได้14คะแล้วบวกกันเป็น9ก็จะเห็นว่าเราก็จะเจอ7คูณ2ใช่ไหมคะเป็น14แล้ว7บวก2ก็เป็น9พอดีเพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้เป็นบวก7กับบวก2ค่ะ บวก7บวก2นะคะ ต่อไปนะคะต่อไปเวลานักเรียนตรวจนะลูกนักเรียนอาจจะเขียนว่า x บวก7คูณกับ x บวก2หรือนักเรียนอาจจะเขียนว่า x บวก2คูณกับ x บวก7ก็ได้นะคะการคูณสามารถสลับที่วงเล็บได้นะคะแบบไหนก็ถูกเหมือนกันนะคะแบบไหนก็ถูกเหมือนกัน โอเคต่อไปนะคะข้อที่5นะคะข้อที่5 x กำลัง2บวก 15x บวก14นะคะข้อนี้เราก็จะเห็นว่า14นะคือ14คูณ1ก็ได้ถูกไหมข้อข้างบนคือ7คูณ2แต่อาจจะเป็น14คูณ1ก็ได้เป็น14เพราะเราต้องการ14บวก1ให้ได้อะไรคะให้ได้15ซึ่งคือพจน์กลางตรงนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะได้เป็นบวก14แล้วก็ x บวก1ค่ะ จะได้อย่างนี้นะคะ ต่อไปข้อที่6นะคะข้อที่6จะแยกเป็น2วงเล็บค่ะ ได้เป็น x กับ x อะไรคูณกันได้7ก็แน่นอน7กับ1นะคะบวกกันเป็น8ด้วย ข้อที่7นะคะข้อที่7 2วงเล็บค่ะลูก x กับ x อะไรคูณกันได้12บวกกันเป็น13เจอค่ะคือ12กับ1ค่ะ โอเคนะคะต่อไปข้อที่8ค่ะ ข้อที่8นะคะ x กับ x คูณกันได้22ค่ะ ก็จะมี11คูณกับ2ใช่ไหมคะเป็น22แล้ว11บวกกับ2เป็นเท่าไหร่พอดีคะ13เพราะฉะนั้นเราได้บวก11กับบวก2ค่ะ ข้อที่8ไม่ยากนะคะข้อที่9ค่ะข้อที่9ก็ง่ายนิดเดียวเอง x บวก22ได้เลยค่ะกับ x บวก1ค่ะเพราะ22กับ1บวกกันเป็น23นะคะต่อไป ข้อนี้นะคะ อาจจะดูแบบเหมือนกับงงๆหน่อยเอ๊ะทำไมตัวเลขอยู่ข้างหน้านักเรียนสามารถทำอย่างนี้ได้ลูกย้ายนะคะจาก x กำลัง2อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะเป็นพจน์หลังย้ายมาอยู่พจน์หน้าเราจะเรียงดีกรีของเอกนามจากมากมาหาน้อยนะคะแล้วก็เป็นบวกอะไรคะบวก6นะคะ ข้อนี้พอเรียงได้แล้วนะคะแล้วก็จะเป็น คุณครูขอต่อมาฝั่งนี้แล้วกันนะคะเนื่องจากพื้นที่ไม่น่าพอ ก็จะ แบ่งเป็น2วงเล็บค่ะแบ่งเป็น2วงเล็บได้เป็น x กับ x ค่ะอะไรคูณกันได้6บวกกันเป็นลบ7หนูฟังดีๆนะบวกกันเป็นลบ7เนี่ยตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบซะละเอ๊ะจำนวนที่มาบวกกันเป็นลบ จำนวนที่มาบวกกันเป็นลบแล้วคูณกันมีค่าเป็นบวกคุณครูเจอนี่ค่ะ6คูณ1เป็น7ถูกไหม แต่6มาบวก1ได้7เอาโทษที6คูณ1เป็น6นะคะแต่6มาบวก1เป็น7เป็นบวก7แต่โจทย์เราต้องการที่มันติดลบเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ติดลบเราก็ต้องเป็นลบ6แล้วก็ลบอะไรคะลบ1ถูกไหมคะตรงนี้คุณครูจะเขียนสวยๆใหม่ว่า จะได้เป็นลบ6คูณกับลบ1นะคะลบ6คูณกับลบ1มีค่าเป็น6เห็นไหมคะลบคูณลบเป็นบวกแล้วลบ6ใช่ไหมคะบวกกับลบ1ได้เป็นลบ7ค่ะ ได้ออกมาอย่างนี้ นะคะก็จะได้เป็นฝั่งนี้ก็จะใส่เป็นลบ6แล้วก็ลบ1ค่ะ เราจะแยกตัวประกอบออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่11นะคะข้อที่11จะได้เป็น x ยกกำลัง2บวก 2x บวก1ใช่ไหมข้อนี้เป็นบวกหมดเลยแยกเป็น2วงเล็บได้ง่ายๆก็คือ x บวก1กับ x บวก1ข้อที่12ก็ไม่ยากนะคะข้อที่12ก็จะเป็น x x บวก8บวก1ใช่ไหมข้อที่13ค่ะข้อที่13เป็นลบมีลบตรงกลางมีลบตรงกลาง วงเล็บข้างหลังตัวพจน์ข้างหลังเป็นบวก ก็จะเป็นลบ8กับลบอะไรคะลบ1นะคะลบ8คูณลบ1เวลาตรวจสอบนะคะลบ8คูณลบ1ได้ลบ8คูณกับลบ1กลายเป็นบวก8เห็นไหมคะเท่ากับพจน์หลังเป็นบวก8ทีนี้พจน์กลางคือลบ9เราก็เอาลบ8มาบวกกับลบ1ดูว่าได้อะไรคะ ได้ลบ9ได้พจน์กลางนะคะก็จะแยกได้อย่างนี้ ต่อไปนะคะข้อที่14ได้เป็น2วงเล็บค่ะ x x อะไรคูณกันได้12แล้วบวกกันเป็นลบ2ถ้าเราเอาลบกับลบคูณกันเป็นบวก ถูกไหม แล้วทีนี้ ตรงกลางเป็นลบ2คือเลขอะไรอ่ะ คือเลขอะไร มีไหมคะ เอ๊ะอะไรคูณกันเป็นบวก12 12อ่ะสมมติลองนะคะ12คูณกับ1ก็ได้12แต่12บวก1ไม่ได้12ลบ12คูณกับ1ก็ไม่ได้นะคะมันจะได้12แต่ว่าเวลามาบวกกันมันเป็นลบ13แต่โจทย์ต้องการลบ2ลบ3คูณกับลบ4 ลบ3คูณลบ4ก็ไม่ใช่นะคะ มาบวกกันก็ไม่ใช่อยู่แล้วนะคะ เป็นบวกไม่ได้ ข้อนี้นะคะ ข้อ 14 นี้โจทย์ผิดนะคะ โจทย์ผิดนะคะ โจทย์ผิดนะคะ มันมีข้อผิดพลาดในเรื่องของเครื่องหมายนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเลขอะไรนะคะ อ่ะ ข้อนี้โจทย์ผิด ลองแก้เครื่องหมายดู ก็ไม่น่าได้นะคะ อ่ะงั้นข้ามข้อนี้ไปแล้วกันนะคะ ข้อที่ 14 มาข้อที่ 15 นะคะ ข้อที่ 15 เราก็จะได้เป็น x กับ x อะไรคูณกันเป็น 10 อะไรคูณกันเป็น 10 แล้วบวกกันเป็นลบ 7 เราก็เจอว่าลบ 2 กับลบอะไรคะ ลบ 5 เพราะเราลองตรวจสอบนะคะ เพราะลบ 2 คูณลบ 5 ลบ 2 คูณกับลบ 5 ได้เป็นอะไรคะ เป็นบวก 10 แล้วลบ 2 มาบวกกับลบ 5 ได้ลบอะไรด้วยคะ ได้ลบ 7 นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อนี้เราก็จะได้เป็น 32 ถูกไหมอะไรคูณกันได้ลบ 32 แล้วบวกกันเป็น 4 ลองท่องสูตรคูณแม่สีดูนะคะ นักเรียนจะเจอว่า 8เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อน 8 คูณกับ 4 ได้อะไรอะลูก ได้ 32 ถูกไหม แต่เขาต้องการที่มันติดอะไรคะ ติดลบ สมมุติว่าคุณครูใส่ลบ 8 ได้ลบ 32 ถูกไหมคะ ได้ลบ 32 ได้ตัวหลังละ ได้ลบ 32 แต่พจน์กลางเราต้องเป็นบวก 4 ถ้าคุณครูใส่ลบ 8 บวก 4 อย่างนี้ ได้คำตอบเป็นลบ 4 ได้พจน์กลางไหมคะ ไม่ได้ ถูกไหม ไม่ได้ แสดงว่าเอาติดลบ 8 ไม่ใช่ละ ต้องลองเปลี่ยนดูค่ะ เป็นบวก 8 แล้วคูณกับลบ 4 ดู ได้ลบ 32 เหมือนกัน ได้ลบ 32 เหมือนกัน แล้วถ้าเป็น 8 บวกกับลบ 4 มันจะติดลบหรือเป็นบวกคะ เป็นบวก ถูกไหมคะ เป็นบวก 4 ซึ่งเราจะได้คู่นี้นะคะ คู่ที่มี 8 เป็นบวกแล้วมีเลข 4 ติดลบนะคะ เราก็จะใส่คำตอบได้ว่าเป็น x กับ x ลบ 4 บวกใครคะ บวก 8 อย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเคนะคะ 16 ข้อ เอาไม่ใช่สิ เราต่อมานะคะ จากข้อ 4 ทั้งเฉลยการบ้านมีนักเรียนบางคนทำมาแล้วนะคะ มีนักเรียนบางคนทำมาแล้ว คุณครูก็ตรวจให้แล้วแหละนะคะ อันนี้ครูเฉลยนะคะ